ครับเช้านี้มื้อนี้ก็สิพาน้อง ไปจับด้วงกวางด้วงกวางด้วงกวางครับ
แมงคาม
แมงคาม
ถ้าเฮาเอิ้นแมงคาม
สิเดินทางก็ระยะจากนี้ไปก็ประมาณ5-6 กิโลครับ เด็กบางคนก็อาจจะไม่เคยรู้จักนะครับ ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำอาจจะไม่เคยพอเคยเห็นเลยเด้ เด็กหน่อยอาจจะไม่รู้จักเลย
แล้วเราแบบ
ข้าวหอมๆ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆเลยคือจะมีแซ่บเลย นี่เราเกวายมาไทย
ก็ไปหา
ด้วงกวางด้วงกวาง
ด้วงกวาง ด้วงกวาง ต้นโควิด ต้นโควิด อะไรอ่ะ มันจะอยู่แบบ มันอยู่เยอะมากตรง นั้นอ่ะ ใช่ ต้นไม้
เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ พื้นที่ก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับอีกครั้งครับ วันนี้วิถีชีวิตง่ายๆสไตล์บ่าวแดนครับ มาถึงสถานที่แล้วครับ ตอนนี้ผมพาไปหา ด้วงกวาง
ใช่ครับด้วงกวางอีสานบ้านเราเรียกว่าอะไรครับ
เออ
ด้วงกวางน่าจะเป็น แมงขาม
อ๋อ
แมงขามบ้านเฮา
แมงคามนะ
หายากนะทุกวันนี้
ใช่
ครับ
หน้าหนาวก็มีเยอะอยู่
มีอยู่ติดตามครับติดตาม
โอเค
เดี๋ยวจะพาไป มาถึงที่แล้วครับ ด้วงกวางหายากนะเด็กๆทุกวันนี้ ไม่ค่อยได้เจอได้เห็นนะ
ต้นเดียว
ต้นเดียว ไม่ค่อยได้เจอนะทุกวันนี้ ส่วนมากมันจะอยู่ตามป่า แต่นี่มันไม่มีป่าแล้ว เดินเข้าไปเลย ใช่ไหม น้องคิมโปรดูดิ
โอ้โหเ
นั่น
ด้วงกวาง
ดี๋ยว
ดู
ไอ้
เนี่ยเต็มเลยฮะ
พี่น้องชม ดูพี่น้องชม
เห็นไหมฮะ
ด้วงกวางเห็นไหม
เนี่ยโอ้โหเต็มเลย
เห็นเลยเดี๋ยว
ด้วงกวางหายากนะครับ
เอา นี่ตรงนี้ก็มีนี่
นี่
มี
มันมีสารูอ่ะ
เนี่ยมันเป็นรูออกมามันอยู่
นะ
นี่ด้วยเนี่ย
ตรงนี้
ด้วงกวาง
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
หายากนะครับ
เนี่ย
เนี่ย
ตรงนี้เลย
หนึ่งตัว
20-30 ตัวเลย อยู่ข้างบนก็มีครับอยู่ข้างบนแต่ว่า
นี่ตรงรูเนี่ยนี่ ตรงรูเนี่ย
ตรงรู
ตรงรูเนี่ยนี่เต็มเลย
เยอะอยู่เอาเลยฮะ
ได้
ให้น้อง
จะ
ไวเคก้าเก็บนะครับ
มาคีกานะ เดี๋ยวทิ้งชื่อช่องไว้ใต้ล่างคลิปให้ฮะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ในรูก็มีนะครับในรู คงจะไม่ใช่สัตว์สงวนนะครับนี่
ครับ อันนี้กินได้ใช่ไหมครับกินได้เนอะ
ไม่ใช่สัตว์สงวนนะครับ บ่อแดงไม่ใช่สัตว์สงวนนะครับ
ไม่เป็นสัตว์ธรรมชาติของเรา เก็บเลยน้อง
หากินเองได้ ออกไม่ได้
เอาไม้แย่ลูกไม้แย่
เอาไม้เอ๋รู้เหรอ
เด็กบางคนอาจจะ ไม่เคยนะครับไม่เคยเห็น เกิดที่หลังไม่เคยเห็น หายากนะครับ
ได้ละ
ด้วงกวาง ทำเมนูทอด สุดยอดเลยครับ
นี่เลย
ให้น้อง ไวเคก้าเก็บเลยครับ
กะแบบนี้
บ่าวแดนตัวใหญ่ขึ้นไม่ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวตก
เดี๋ยวตก
<laughs>
ไม้ โอ้โห
เก็บเลยลูก เก็บเลยครับ น้องคิมโปเคยเห็นหรือเปล่า
โอ้เคยเห็นครับเล่นมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
เล่นมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าอันนี้เยอะใช่ไหม
ครับเยอะครับ
ตกแล้ว เยอะมาก
นี่ฮะอันนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะ
ตัวเมีย
กะ
ใช้จุด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับเนี่ย ต้องถามคนแก่ดู
มา มันจะบินนะอุ้ยเต็มเลยครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่ถ้ามาแบบ มาดูจริงๆครับมันเต็มเลยฮะ นะ ด้านบนหัวครับ
เดี๋ยวเขาเก็บเอาครับ
ครับ
น้องๆลูกหลานอาจจะไม่เคยเห็นเลยครับ
เอ้าโอ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเก็บเอา
ตายหมดเลยนะ
บ่าวแดนจะพามาดูวิถีชีวิตการหากิน โอ้โหเต็ม
โอ้ยเต็มเลยฮะได้เยอะอยู่ฮะ หมดยังครับ หมดแล้วเนาะ
อยู่ข้างบนอีกครับอยู่ข้างบน
เนี่ย
แล้วตรงไหนเมื่อกี้
ขนาดนี้เยอะมากฮะ มีตัวใหญ่ด้วยฮะ เยอะมาก
เดี๋ยวจะสั่นดูตามต้นก่อน
ดูว่าส่วนมากน่าจะเป็น ตัวเมียนะที่เยอะ
นี่คนนี้ก็ออกไม่เอา
เนี่ยข้างบนนี้ก็มีฮะ
เห็นไหมนี่ คิมโปรคิมโปรน้องคิมโปร
มันแบบ
นั่นไง เดี๋ยวเราเอาไม้เนาะ
มัน เดี๋ยวนะ นี่ฮะเห็นไหมฮะเนี่ยตัวนี้ฮะ
เต็มเลยผมยอดมาอ่ะ
ตรงนี้ก็มีฮะโอ้โห เยอะฮะ
ดูยากนะครับเนี่ยมันอาจจะ มองไม่เห็น
นี่
ไม่จบแล้ว
ตกแล้ว นี่เต็มเลย นั่นนะ
นั่นไง
นี่ฮะตรงนี้เห็นไหม
เดี๋ยวให้บ่าวแดนไปหาไม้ก่อนนะ
ครับครับครับ
หาไม้ก่อน
เคลียร์ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอบ่าวแดนสักครู่นะฮะ